อ่า
แล้วก็แลกแบงค์นะครับเราแลกกันได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนทางฝ่ายประชาสัมพันธ์
น้องพาว วันนี้สวยมากเลย วัดบางกุ้ง
เดี๋ยวย่าย่าไปแลกแบงก์ก่อน
น้องพาว
ดูดูข่าวด้วย
อือหือวันนี้มาทำอะไรคะ มาไหว้พระใช่ไหม
มาแลกกันได้นะครับมาแลกกัน
ไหว้พระที่ไหน
โอ้เอาเอาตังใส่นี่
เอาตังใส่ไว้พาว
ตังใส่ไว้นะคะ
ตังใส่ให้คุณย่า
ย่าตังใส่ให้นะคะ แล้วหนูก็ไหว้นะคะ
ให้คุณ
แล้วก็หนูก็ปักค่ะอ่ะ
อืม
อ่ะหนูอ่ะ หนูยกมือไหว้ค่ะ
เออ เสร็จแล้วเอา อืม นี่นี่นี่น้องพาวเสียบไว้ตรงนี้ลูก เสียบไว้ตรงนี้นะคะบอกผ้าป่าบูชาพระคุณพ่อแม่นั่นแหละเก่งมากโอเค ไปดูพระข้างในข้างในลูกป่ะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์โบสถ์โบราณหลังเก่า เป็นโบสถ์โบราณไงลูก เนี่ยไปดูโบสถ์โบราณหลังเก่าที่พระเขาจะอยู่ข้างใน
แล้วก็บางคณะบางท่านมีเวลาจะกราบสักการะทางด้านพระบรมราชานุสาวรีย์
ก็ นินมณี โบสถ์ทั้งหลังอ่ะโดนต้นโพคุมหมดเลย ต้นโพต้นใหญ่ คุมหมดเลย
แล้วก็การบันทึกภาพถ่ายภาพ
อืม
เราลงมาจากขั้นบันได
นะ
เราลงมาจากขั้นบันได
เดี๋ยวก่อนดกมาดูตรงนี้ก่อนแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง นี่เป็นโบสถ์เก่า
หรือว่าจะถ่ายให้สวยงามก็ส่งหน้า ประตูโบสถ์
อือหือ
ก็จะติดองค์หลวงพ่อแบบสวยงาม
อืม เป็นต้นโพต้นไทร ติด เต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นรูปปูนปั้น เขาเรียกอะไรทวารบาลใช่ไหม ที่ปกป้อง คุ้มครองดูแลรักษาโบสถ์ อืม อืม นี่ใครจะมา
นะอย่างที่ผมเคยนำเรียนชี้แจงเอาไว้
ที่วัดบางกุ้งก็มาสะดวกนะ ถนนดี
ในการถ่ายภาพ
ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ก็เช่นเดียวกัน แต่ก็จะมีป้าย
อาพาวเห็นไหมอันนี้ลุงอะไรลูก ไหนลุงตู่อ่ะใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ นักมวยเหรอเขาเป็นนักมวยเขาเป็นแชมป์มาป่ะ ใช่ไหม เขาชื่ออะไรเดี๋ยวนี้ แล้วคนเนี้ย ครับพ่อ ท้าต่อสู้เหรอ เขาคือลุงอะไรคะลูก ลุงดำ ลุงดำนั่นมันกระสือไอ้จันแล้วนะลูก โอ้โหนี่มีม้าเต็มเลย เขาเลี้ยงม้าไว้เนี่ย เห็นหรือเปล่า อืม
นี่ของ อันนี้ของแก
อืม กินใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้ของแก
อืม ก็ นี่นะเป็นที่วัด ที่วัดนะครับก็จะมี ม้าที่เขาเลี้ยงไว้เต็มเลย